อีกแล้วเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงงวดวันที่ 16 ธันวาคม 64 เต็มๆเลย สายด่วน 3883 เข้าอีกแล้วเจ๊นุ๊กบารมีเฮงๆเลขสายด่วนวงใน 3883 คอหวย ไหนตามคงได้รางวัลสมใจ มาแล้วจ้าใครที่ได้ติดตามเลขดัง หวยเบอร์ต้นๆอย่างเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงที่งวดนี้ใครตามก็ได้ค่าขนม ค่ากับข้าวสมใจอยากเพราะงวดนี้เธอได้แนวทางเลขมาสายด่วนวงใน ฟัน2และ3ตัวตรง ให้คอหวยนักเสี่ยงโชคได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ซื้อเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกันในงวดที่ผ่านมา ล่าสุดวันหวยออกวันที่ 16 ธันวาคม 64 ประกาศออกมาเป็นเรียบร้อยแล้ว รางวัลเลขท้าย2ตัว 83 ตรงกับเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง ได้บอกมา ข้างต้น เพียงต้องกลับเลขบอกได้เลยใครซื้อตามก็โชคดีกันไปเต็มๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่ถูกรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Bright Today